ช่วงธรรมนูญชีวิต สนับสนุนโดยสถาบันการแพทย์วิถีอิสลาม เอสคูดอส บาย อริยา สปาโปรดักต์ เฮิร์บแอนด์เนเชอรัลไทยแลนด์ การให้อภัยคืออาวุธผู้ศรัทธา การให้อภัยถือเป็นหนึ่งในคุณลักษณะพระนามของอัลลอฮ์นั่นก็คือ อันอะฟูวู หมายถึงผู้ทรงให้อภัยยิ่ง มีปรากฏในคัมภีร์อัลกุรอาน เพื่อที่จะสื่อให้มนุษย์ได้รู้ว่าพระองค์นั้นทรงเป็นผู้อภัยยิ่งต่อปวงบ่าวของพระองค์ และทรงรักการให้อภัยเป็นอย่างยิ่ง พระองค์ได้ทรงกำชับให้ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดเป็นคนที่รู้จักให้อภัยผู้อื่น ไม่ถือโทษโกรธเคือง อาฆาต หรือผูกใจพยาบาท แม้ว่าศัตรูของท่านจะสร้างความเจ็บปวดและก่อความเดือดร้อนต่อท่านอย่างหนักหนาเพียงใดก็ตาม ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ว่า จงอภัยให้พวกเขาเถิด และจงละวางจากการถือโทษโกรธเคืองพวกเขา แท้จริงอัลลอฮฺทรงรักบรรดาผู้ประพฤติดี การให้อภัยผู้ที่อยู่ร่วมกับเรา หมายถึงภรรยาบุตรและคนรับใช้ ควรได้รับการให้อภัยด้วยเหตุนี้ อัลลอฮ์จึงได้กล่าวถึงเรื่องภรรยาและบุตรไว้เป็นพิเศษว่า โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย แท้จริงในหมู่คู่ครองของพวกเจ้า และลูกหลานของพวกเจ้านั้น มีบางคนเป็นศัตรูของพวกเจ้า ดังนั้นจงระมัดระวังในการปฏิบัติกับพวกเขา และถ้าหากพวกเจ้าอภัยและยกโทษให้พวกเขา แท้จริงอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอภัย ผู้ทรงเมตตาเสมอ ความเมตตาทำให้เกิดการอภัย ความเมตตาที่มีอยู่ในหัวใจของเรานั้น จะทำให้เราอภัยแก่ผู้ที่กระทำความผิดต่อตนหรือละเมิดตน เขาจะไม่ลงโทษทั้งที่มีความสามารถจะลงโทษได้ ผู้ปฏิบัติเช่นนั้นย่อมมีสิทธิ์ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ ดังที่พระองค์ทรงตรัสไว้ความว่า ผู้มีเกียรติและผู้มั่งคั่งในหมู่พวกเจ้า อย่าได้สาบานที่จะไม่ให้ความช่วยเหลือ แก่ญาติมิตรและคนจน และผู้อพยพในหนทางของอัลลอฮ์ และพวกเขาจงอภัยและยกโทษให้กับพวกเขาเถิด พวกเจ้าไม่ชอบหรือที่อัลลอฮ์จะทรงอภัยโทษให้แก่พวกเจ้า และพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงอภัย ผู้ทรงเมตตาเสมอ การให้อภัยนั้นดีที่สุด อิสลามได้ยืนยันสิทธิของผู้ถูกละเมิด ด้วยการลงโทษผู้ที่ละเมิดอย่างเหมาะสม ตรงตามนัยยะของความยุติธรรม การให้อภัยและการไม่ถือโทษที่ไม่ใช่เป็นการยั่วยุให้เกิดการละเมิด จึงเป็นสิ่งที่มีเกียรติและเป็นความเมตตาอย่างยิ่ง อัลเลาะห์ได้ตรัสไว้ว่า และบรรดาผู้ที่เมื่อมีความอธรรมเกิดขึ้นแก่พวกเขา พวกเขาก็แก้แค้นตอบแทน และการตอบแทนความชั่วคือความชั่วที่เสมอกัน ดังนั้น ผู้ใดให้อภัยและไกล่เกลี่ยให้คืนดีกัน รางวัลตอบแทนพวกเขาอยู่ที่อัลเลาะห์ แท้จริงพระองค์ไม่โปรดบรรดาผู้อธรรม ชนเหล่านั้นจะไม่มีทางตำหนิแก่พวกเขา ส่วนที่จะเกิดโทษนั้นได้แก่ บรรดาผู้ที่อธรรมต่อมนุษย์ และก่อความเสียหายให้เกิดขึ้นในแผ่นดิน โดยปราศจากความเป็นธรรม ชนเหล่านี้ พวกเขาจะได้รับการลงโทษอันเจ็บปวดและแน่นอน ผู้ที่อดทนและให้อภัย แท้จริงนั้นคือ ส่วนหนึ่งจากกิจกรรมที่หนักแน่นมั่นคง
سبحانك.